เฮ็ดงานอยู่แต่ปตทบ่ไอพีทีบ่โอ้ผู้จัดการไงแล้วนี่ กันเนาะ เออ มาแต่ใสมาว่านนี่กับมาแต่ตัวละ เออ
วันนี้แน่นแน่นมันบอกว่าให้เขามาเบิ่งรถ
ออกมาเบิ่งเลือดรถมาเลือกรถกินข้าวมายัง
จ้า กินแล้ว
กินแล้วเฮ็ดงานอยู่แต่ปตทบ่ไอพีทีบ่โอ้ ผู้จัดการไงตัวนี่ ผู้จัดการไงตัวนี่กินข้าวก่อนเด้อกินข้าวอย่าให้เซลสั่งข้าวสั่งปลากินก่อน
จ้า
โอ้ พามาเบิ่งน้ำแล้วก็เดี๋ยวซื้ออีกคนละขั้นเนาะเป็นทั้งหมดนี่ก็สิหาขั้นพอดีเนาะ
เออ
ได้เลิกรับรถมาได้บอกเนี่ยเด้อ
จ้าจ้า
เดี๋ยวสิเอาพระดีๆมาให้เรามาบอกว่ามาหาเสี่ยยะเด้อเดี๋ยวเสี่ยยะสิเอาพระให้เด้อ
จ้า
โอเคนะเอายังเบิ่งเลือกตามสะดวกสบายเด้อ
จ้า จ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อครับเดี๋ยวคอยสั่งข้าวสั่งปลาให้กินยางเล่นกันก่อนนะขอบคุณครับมาพี่น้องครับนี่เส้นไฟแนนซ์ผ่านแล้วเหตุงานอยู่ปั๊มนะครับปั๊มพี่ที่เนาะเหตุงานเสร็จแล้วมื้อนี้เฮ็ดสัญญาแล้วเรามาเมื่อวันก่อนเฮ็ดสัญญาแล้วมื้อนี้ไฟแนนซ์ให้เขามาเลือกรถก็เลือกรถให้ถูกใจลองขับลองขี่พี่น้องมักแบบไหนบอกได้เลยเดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้เริ่มต้นออกรถ0 บาทฟรีดาวน์ส่งฮอดหน้าบ้านกดแชร์ไปเด้อพี่น้องเด้อแก้ว